ทำให้เด็กที่เกิดมาจากคุณแม่ที่ติด Zika ครับ มีปัญหาเรื่องหัวเล็ก เด็กจะชัก
อืม
เด็กจะพัฒนาการไม่ดี จะมีอาการอ่อนแรงของแขนขา
อืม
โอ้น่าสงสาร
มีการมองเห็นที่ผิดปกติ
ใช่ใช่
มีหูหนวก
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม
Zika นี่ก็พาด้วยยุงลายเหมือนกัน ยุงเนี่ยไปกัดคนที่ติดเชื้อ
ครับ
นะครับ แล้วก็ยุงก็มากัดคนที่ไม่ติดเชื้อ
ครับ
อืม
ก็เลยวนไปวนมาเนี่ยนะครับทำให้ ติดเชื้อ Zika ได้ วิธีที่2ที่ติดเชื้อก็คือตั้งครรภ์ ก็คือแม่ติดเชื้อ
ผ่านให้ลูกเลย
แล้วก็ผ่านไปให้ลูกได้
อืม
นะครับ อันที่3คือเซ็กส์นะครับ การมีเพศสัมพันธ์ อันนี้ยืนยันว่า
โอ้
Zika เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
อืม
ครับ
ได้ อาการก็คือจะมีผื่นตามตัว มีไข้ปวดข้อปวดเมื่อย นะครับ แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนได้ คล้ายๆเหมือนไข้หวัดไข้เลือดออกประมาณนี้ แต่ว่าไม่รุนแรง แต่สิ่งที่เรา กังวลก็คือ เรื่องของ การระบาดในช่วง 2016 มีการระบาดของ
เหมือนย่อน
Zika เนี่ยเยอะมากเลย นะครับ แล้วเราพบว่ามีปัญหานี้ครับเกิดขึ้น ก็คือ congenital Zika virus infection ทำให้เด็กที่เกิดมาจากคุณแม่ที่ติด Zika ครับ มีปัญหาเรื่องหัวเล็ก มันมีผลกับเด็ก หลายอย่างนะครับ เช่นเด็กจะชัก
อืม
เด็กจะพัฒนาการไม่ดี จะมีอาการอ่อนแรงของแขนขา
อืม
โอ
มีการมองเห็นที่ผิดปกติ
้น่าสงสาร
ใช่ใช่
มีหูหนวก แต่โอกาสเกิด2 ถึง 12 ในหมื่นนะครับ ไม่ได้เยอะ วิธีการป้องกันก็เหมือนกับทุกๆยุงนะครับ หลักๆก็คือป้องกันโดยการทายากันยุงนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อผ้า ใส่มุ้ง เทน้ำขังทิ้ง หลักๆก็มีแค่นี้
อืม
Thank God it's Sunday.
ไลฟ์มันๆ ฟังแล้วคุ้ม